إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกเราทุกคน ชีวิตของผู้ศรัทธานั้นจะต้องดำเนินต่อไปตามหลักการของศาสนา ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิต ผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไปก็ตาม ชีวิตของผู้ศรัทธาก็ยังจะต้องอยู่กับร่องกับรอย กับแนวทางของศาสนาตลอด สำหรับบางคนที่การสอบได้ผ่านไปแล้ว แต่สำหรับบางคนการสอบก็กำลังจะเข้ามา เป็นเรื่องปกติ บททดสอบจะเข้ามาตลอดชีวิตของเรา เราอย่าหวังว่าเราจะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องประสบกับความยากลำบาก เพราะอัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า วะลกัดคอลักนัลอินซานะฟีกะบัด อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงเราได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อเผชิญกับความยากลำบาก ดังนั้นชีวิตของเราก็จะต้องมีความยากลำบากมาประสบ จะเป็นเรื่องเรียน เรื่องชีวิต เรื่องเงิน ต่างๆนานา เรื่องความสำคัญกับคนรอบข้าง ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง หรือบททดสอบไปจนกระทั่งภัยพิบัติธรรมชาติ หรืออาชญากรรมต่างๆ โศกนาฏกรรมต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของเราเนี่ยสูญเสีย เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราจะต้องอดทน และก็ต้องสู้ต่อไป วะอิซา Fairak ฟันศบวะอิลาร็อบบิกะ Fairak ดังนั้นเมื่อพวกเมื่อเจ้าเสร็จจากภารกิจใดแล้วก็จงลำบากต่อไป Fairak ผ่านมาแล้วว่างเว้นแล้วจากจากภารกิจหนึ่งฟันศบก็จงลำบากต่อไปจงเหน็ดเหนื่อยต่อภารกิจต่อไปวะอิลาร็อบบิกะ Fairak และจงมุ่งมั่นมุ่งเป้าหมายไปยังพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเท่านั้น หมายความว่าชีวิตของผู้ศรัทธาศาสนาไม่ได้ห้ามให้มุสลิมเนี่ยทำมาหากินศาสนาไม่ได้ห้ามให้มุสลิมมีชีวิตทางโลกเหมือนกับคนทั่วไปแต่เมื่อถึงเวลาของศาสนาก็ต้องจริงจังกับศาสนา เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจริงจังกับชีวิตทางโลกก็จริงจังกับทางโลก ปัญหาคือทุกวันนี้เราเนี่ยจริงจังกับเรื่อง ดุนยามากจนเกินไปและพร้อมที่จะสละทิ้งละทิ้งศาสนาได้ทุกเมื่อ เมื่อถึงเวลาที่ดุนยามันเรียกร้องจากเราอันนี้คือปัญหา นะครับเช่นกันขอกลับมาที่การแสวงหาความรู้อีกครั้งหนึ่งและขอย้ำถึงความประเสริฐและความสำคัญของการแสวงหาความรู้ศาสนาซึ่งเป็นหน้าที่ที่มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติโดยเฉพาะนักศึกษาเราในฐานะที่เป็นนักศึกษายิ่งมีความสำคัญสำหรับเรามากขึ้น มันเป็นเรื่องน่าอับอายที่เราอ่านหนังสือเตรียมสอบได้เป็นเล่มๆอ่านชีตได้เป็นปึกๆอดหลับอดนอนได้ที่จะอ่านหนังสือพวกนี้แต่ไม่เคยอดหลับอดนอนอ่านหนังสือศาสนา ไม่เคยทุ่มเทไม่เคยวิ่งจากตึกหนึ่งไปตึกหนึ่งเพื่อเพื่อเพื่อดิ้นรนแสวงหาความรู้ศาสนาเราดิ้นรนวิ่งจากตึกนี้ไปตึกนู้นเพื่อไปนัดกับเพื่อนไปเจอกับเพื่อนไปติวกับเพื่อน เพราะว่าจะสอบ แต่เราเคยตระหนักบ้างไหมว่าเรื่องศาสนาก็ต้องสอบอัลลอฮ์ก็สอบสวน ในหลุมฝังศพเราก็ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์เราก็ถูกสอบสวนแต่ไหนล่ะชั่วโมงที่เราจะให้กับการแสวงหาความรู้ศาสนา และการผลของการไม่แสวงหาความรู้ของศาสนาเนี่ยมันทำให้เราหลงทางทำให้เราหลงผิดไม่มีจุดยืนที่ถูกต้องท่ามกลางสังคมที่มันมันแปรปรวนมากเราอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ท่ามกลางกระแสของวัตถุนิยมกระแสของแฟชั่นกระแสของสิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งเราซึ่งมันก่อให้เกิดคำถามกับเราและเราจะต้องมีคำตอบเราจะหาคำตอบจากไหน เป็นเรื่องน่าเสียใจว่ามุสลิมส่วนใหญ่ไปหาคำตอบจากกาเฟร หาคำตอบจากผู้ปฏิเสธพระเจ้าหาคำตอบจากคนที่บูชาเจวิต เรื่องของการแต่งกายแบบไหนแหละที่มันถูกต้องเราจะแต่งกายยังไงเราเห็นคนแต่งตามแฟชั่นหมดเลย นะครับเสื้อผ้าเสื้อรูปเสื้อก็มีหลากหลายกางเกงก็มีหลากหลายทรงผมแม้กระทั่งสีผมก็มีหลากหลายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยในคณะที่ลูกคนรวยเรียนกันเยอะเนี่ยเราหาได้ยากมากนะผู้หญิงที่จะมีผมสีเดียว แทบไม่มีเขาย้อมผมกันหมดทำสีผมกันหมด และน้อยคนมากที่จะไว้ผมแบบธรรมดาเพราะตามแฟชั่นกันหมดมุสลิมบางคนก็หลงไปด้วยไปทำสีผมด้วย เกิดจากอะไรเกิดจากการไปขอคำตอบจากคนที่ไม่ได้รับความรู้จากอัลลอฮ์ ยึดเอาคนที่ เอ่อไม่ได้รู้เรื่องกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยมาเป็นแบบอย่างเพราะอะไรล่ะเราไม่ได้ศึกษาหาความรู้เราไม่ได้อยู่กับญะมาอะห์ที่มีการศึกษาหาความรู้และมีการขัดเกลาอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราเนี่ยอ่อนแอแล้วก็โอนอ่อนไปตามกระแสต่างๆนานา รากเราไม่แข็งแรงเนี่ยเมื่อเวลาน้ำ เชี่ยวเนี่ยเราก็หลุดลอยไปตามน้ำ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้เลยก็ต้องไปเกาะคนอื่นเกาะคนที่ผิดเราก็ผิดไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับพี่น้องเราจะต้องจัดเวลาของเราให้ได้เราต้องตอบกับอัลลอฮ์เรามีเวลาทำรายงานเรามีเวลาทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์เราหมุกเราคลุกตัวอยู่ในห้องสมุดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงยืมหนังสือมาเป็นตั้งเพื่อทำรายงานต่างๆนานาแต่เราไม่มีชั่วชั่วโมงที่จะค้นหาความรู้ทางด้านศาสนา เรามีเงินซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ได้แต่ไม่มีเงินซื้อหนังสือศาสนาโทรศัพท์แพงกว่าหนังสืออีกปัจจุบันนี้ มีไหมหนังสือศาสนาเล่มหนึ่งที่ราคาถึง หนึ่งพัน น่ะที่เป็นภาษาไทยเนี่ยไม่มี แต่ไหนล่ะค่าใช้จ่ายของเราน่ะลองไปตรวจดู ว่ามีกี่มากน้อยมีมีสักกี่บาทกี่สตางค์ที่เราเสียไปเพื่อซื้อหนังสือแสวงหาความรู้ทางด้านศาสนา ยิ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย ความรู้เนี่ยบางทีมันได้มาโดยไม่ต้องเสียตังค์ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมายบรรยายต่างๆเราเข้าไปหาดูไหมใน YouTube เราเข้าไปดูอะไร Facebook เราเข้าไปดูอะไร อินเทอร์เน็ตเราเล่นทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง เราดูอะไรเราค้นอะไรเราหาอะไรกันแน่ เราต้องยอมรับความจริงแล้วก็ต้อง ตัดสินตัวเองอย่างยุติธรรมก่อนที่เราจะถูกตัดสินจากอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทันการนะครับแล้วเราอย่าเราอย่าคิดว่า เราศึกษาศาสนาเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับเวลาที่เหลือน้อยการศึกษาศาสนาคุ้มแน่นอนครับผู้รู้ท่านหนึ่งกล่าวว่าการเรียนศาสนาเนี่ยมันไม่มีตลาดหุ้น มันไม่มีตลาดหลักทรัพย์ที่เราจะมาต่อรอง เราจะมาคำนวณเราจะมาเก็งกำไรว่าเอ๊ะมันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มเพราะมันคุ้มแน่นอนไม่ต้องถามว่าควรจะลงทุนหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้น ชาวสลัฟเขายอมเดินทางเป็นเดือนนะครับในยุคก่อนเนี่ยด้วยอูฐด้วยเท้าเนี่ยเดือนหนึ่งเพื่อตามหาหะดีษแค่บทเดียว เพื่อเรียนหะดีษแค่บทเดียวซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ย ไม่ทราบหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีในช่วงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วซอฮาบะห์ก็แยกย้ายกันเดินทราบว่ามีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอยู่ที่ซีเรีย รู้หะดีษบทเนี่ยที่เขายังไม่รู้เขาเก็บสัมภาระและเดินทางหนึ่งเดือนเพื่อไปถามหะดีษบทเดียว เมื่อไปถึงแล้วเนี่ย หลังจากให้สลามสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามถามทันทีเลยหะดีษบทนั้นว่ายังไง คนเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกันมา เป็นสิบสิบปีผ่านสงครามกันมาเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมาเจอกันครั้งหนึ่งเนี่ยย่อมมีความคิดถึงและความเป็นห่วงเป็นใยแต่เขาเอาเรื่องนั้นเนี่ยไว้ทีหลัง เอาเรื่องศาสนาเอาเรื่องความรู้เนี่ยไว้ก่อน ให้สลามรับสลามเสร็จปุ๊บถามเรื่องหะดีษเลยว่าหะดีษนั้นเนี่ยว่ายังไงฉันได้ข่าวว่าท่านรู้หะดีษนี้ฉันจึงยอมเดินทางหนึ่งเดือนมาหาท่านเพราะฉันกลัวว่าท่านเนี่ยจะเสียชีวิตก่อนหรือฉันเนี่ยจะเสียชีวิตก่อน ที่จะได้รู้หะดีษนี้ และตัวอย่างแบบนี้มีมากมายมหาศาลเขียนเป็นหนังสือได้เป็นพันหน้า นับภาษาอะไรกับเราเดินขึ้นตึกจุนสี่ชั้น เหนื่อย วันนี้เรียนหนัก ขอนอนพักที่หอดีกว่าขี้เกียจเดินไปตึกจูนไกล ไกลเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่วันครับ ถึงวันไหมไม่ถึงถึงชั่วโมงไหมไม่ถึงขึ้นตึกจูนสี่ชั้นเหนื่อย คำถามแบบนี้ใช่ไหมที่เราจะไปตอบกับอัลลอฮ์ในในในวันกิยามะห์ ฝนตกไม่ไปเรียนหะดีษ ทำงานไม่ทันไม่ไปเรียนกุรอาน อย่างนี้เป็นต้น คำถามแบบนี้ใช่ไหมที่เราจะไปตอบกับอัลลอฮ์นะครับฝากให้คิดนะครับ ก็คุตบะห์แรกขอหยุดไว้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุม